ตราบที่บ้านเมืองมันยังไม่เป็นประชาธิปไตยนะครับเรือนจำก็จะเป็นเสมือนบ้านของผู้ต้องขังอยู่นะครับเราต้องร่วมกันสู้ให้มันได้ประชาธิปไตยที่สมบูรณ์คือผมไม่คิดว่าท่านประยุทธ์จะอยู่ค้ำฟ้านะครับแล้วก็ผมก็ไม่คิดว่าท่านจะ มีความกล้าในการแสดงความรับผิดชอบอะไรนะครับแต่ผมคิดว่ามวลชนหรือว่าประชาชนรวมทั้งสื่อมวลชนด้วยเนี่ยจะเป็นตัวกระตุ้นนะครับตัวทำหน้าที่ให้ประเทศมันขับเคลื่อนไปในทางที่มันเป็นประชาธิปไตยสมบูรณ์ครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับพี่น้องที่มาต้อนรับวันนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณ พี่น้องที่ช่วยกัน ให้กำลังใจแล้วก็ช่วยเหลือนะครับในเรื่องการประกันตัวกันอย่างท่วมท้นนะครับขอบคุณ เรือนจำนะครับที่ดูแลพวกเราเป็นอย่างดีข้างในนะครับก็ ตราบที่บ้านเมืองมันยังไม่เป็นประชาธิปไตยนะครับ เรือนจำก็จะเป็นเสมือนบ้านของผู้ต้องขังอยู่นะครับเราต้องร่วมกันสู้ให้มันได้ประชาธิปไตยที่สมบูรณ์นะครับแล้วก็สุดท้ายขอบคุณศาลยุติธรรมนะครับที่ กรุณาปล่อยตัวชั่วคราวนะครับให้เราได้ออกไปต่อสู้คดีแล้วก็ออกไปพิสูจน์ความบริสุทธิ์ นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ยังเหลือเพื่อนเราอีกนะครับ5คนนะครับที่เป็นทะลุแก๊สทะลุฟ้านะครับที่โดนคุมขังอยู่นะครับซึ่งทีมทนายความก็จะช่วยเหลือแล้วก็ดำเนินการประกันตัวให้ได้ครบทุกคนต่อไปครับแล้วก็ขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนนะครับที่มาให้การต้อนรับนะครับซึ่งผมเชื่อว่าการต่อสู้ของคนรุ่นใหม่เนี่ยมันได้จุติได้เริ่มต้นนะครับและมันก็จะเป็น แรงให้กับคนรุ่นต่อไปผมอยู่เรือนจำนะครับผมก็ใช้เวลาคุ้นคิดแล้วก็ทบทวนหลายๆอย่างนะครับถึงการต่อสู้แล้วก็เรื่องราวที่มันผ่านเข้ามาผมคิดว่า ถึงวันนี้เนี่ยการต่อสู้เรื่องสิทธิเสรีภาพเรื่องความเสมอภาคเนี่ย มันได้กลายเป็น พันธกิจของคนรุ่นใหม่ไปแล้วนะครับแล้วก็รูปแบบของการต่อสู้ผมคิดว่าสังคมเก่าเนี่ยคงตามไม่ทันนะครับถ้ามาถามผมว่าต่อไปจะมีการต่อสู้อะไรเนี่ยตอบไม่ได้เพราะว่าคนรุ่นใหม่มันไปกันอีกแบบหนึ่งแล้วนะครับวิธีคิดวิธีการแสดงออกการต่อสู้ของเขาเนี่ย ผมคิดว่าต่อไปเนี้ยมันจะมีความตื่นเต้นนะครับแล้วก็เราเดาไม่ถูกนะครับครั้งหนึ่งเมื่อปี 63 เนี่ยพวกเขาได้พาเราขึ้นรถไฟเหาะมาแล้วนะครับผมคิดว่าต่อไปเนี้ยมันก็จะมีรูปแบบของการต่อสู้ ซึ่งพิสดารนะครับแล้วก็เป็นที่ มุ่งไปสู่ชัยชนะร่วมกันของคนทั้งสังคมนะครับผมไม่ใช้คำว่าชัยชนะของฝ่ายประชาธิปไตยเท่านั้นนะครับแต่มันจะเป็นชัยชนะของคนทั้งสังคมทนายความเป็นหน้าที่หลักนะครับแล้วก็คดีของพี่น้องเราเนี่ยเยอะมากนะครับเป็นผู้ต้องหานี่เป็นพันคนนะครับเป็นหลายร้อยคดีซึ่งอันนี้ก็เป็นหน้าที่หลักที่เราทำนะครับส่วนหน้าที่อื่นๆต่อขบวนเนี่ยผมคิดว่ามันกลายเป็นเขาเรียกอะไรเป็น new normal นะครับของคนรุ่นใหม่ไปแล้วนะครับเกี่ยวกับการต่อสู้นะครับเราอาจจะไม่ได้เห็นการต่อสู้ที่มัน หวือหวานะครับหรือโลดโผนนะครับแต่ผมคิดว่าพอมันถึงเวลาที่คือหน้าหนาวเนี่ยมันก็ต้องหนาวนะครับหน้าฝนมันก็ต้องมีฝนมานะครับเวลาสมควรพวกเราก็จะออกมาต่อสู้กันอย่างคึกคักอีกครั้งครับ ผมคิดว่าคนที่เป็นประชาชนเป็นพี่น้องประชาชนที่อยู่บนท้องถนนเนี่ยจะเป็นตัวกำหนดทิศทางการเมืองนะครับในที่สุดนะครับผมคิดว่าพรรคการเมืองก็ดีหรือว่าคนที่สนับสนุนท่านประยุทธ์อยู่ก็ดีเนี่ยเมื่อแรงข้างนอกเนี่ยได้บ่งชี้นะครับว่าพวกเขาต้องการเสรีภาพต้องการประชาธิปไตยเนี่ยสุดท้ายพรรคร่วมนะครับก็จะคงต้องถอยนะครับเพื่อมายืนเคียงข้างประชาชนผม ไม่คิดว่าท่านประยุทธ์จะอยู่ค้ำฟ้านะครับแล้วก็ผมก็ไม่คิดว่าท่านจะ มีความกล้าในการแสดงความรับผิดชอบอะไรนะครับแต่ผมคิดว่ามวลชนหรือว่าประชาชนรวมทั้งสื่อมวลชนด้วยเนี่ยจะเป็นตัวกระตุ้นนะครับตัวทำหน้าที่ให้ประเทศมันขับเคลื่อนไปในทางที่มันเป็นประชาธิปไตยสมบูรณ์ครับ ผมคิดว่าคนที่เป็นประชาชนเป็นพี่น้องประชาชนที่อยู่บนท้องถนนเนี่ยจะเป็นตัวกำหนดทิศทางการเมืองนะครับในที่สุดนะครับผมคิดว่าพรรคการเมืองก็ดีหรือว่าคนที่สนับสนุนท่านประยุทธ์อยู่ก็ดีเนี่ยเมื่อแรงข้างนอกเนี่ยได้บ่งชี้นะครับว่าพวกเขาต้องการเสรีภาพต้องการประชาธิปไตยเนี่ยสุดท้ายพรรคร่วมนะครับก็จะคงต้องถอยนะครับเพื่อมายืนเคียงข้างประชาชนผม ไม่คิดว่าท่านประยุทธ์จะอยู่ค้ำฟ้านะครับแล้วก็ผมก็ไม่คิดว่าท่านจะ มีความกล้าในการแสดงความรับผิดชอบอะไรนะครับแต่ผมคิดว่ามวลชนหรือว่าประชาชนรวมทั้งสื่อมวลชนด้วยเนี่ยจะเป็นตัวกระตุ้นนะครับตัวทำหน้าที่ให้ประเทศมันขับเคลื่อนไปในทางที่มันเป็นประชาธิปไตยสมบูรณ์ครับอยู่ข้างในผมออกกำลังกายนะครับทุกวันนะครับมองหน้าท่านประยุทธ์แล้วก็กระโดดเชือกไปทุกวัน <laughs> ก็น้ำหนักลดลงไป7 กิโลนะครับ
สู้ไปนิดนึง
ก็ถึงเวลาบวกก็ต้องพร้อมบวกครับผมคิดว่าภาระการต่อสู้มันกลายเป็นอย่างที่ผมบอกว่าเป็น new normal นะครับเป็นความปกติใหม่ของทุกคนนะครับของสื่อมวลชนด้วยซ้ำนะครับที่เป็นความปกติใหม่ที่ อย่างผมยกตัวอย่างอย่างเรื่องโรฮิงญาอย่างนี้เป็นต้นนะครับเมื่อ7 ปีที่แล้วนะครับเรามองเป็นอีกแบบหนึ่งในวันนี้เราก็มองเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับซึ่งผมคิดว่าเรื่องศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เนี่ยมันฝังลึกลงไป ในสำนึกของคนในสังคมไปแล้วนะครับผมคิดว่าถึงที่สุดแล้วเนี่ยฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ยมันมีความจริงมากกว่าเป็นเหตุเป็นผลมากกว่านะครับผมคิดว่าเมล็ดพันธุ์ที่เราได้หว่านลงไปเมื่อปี2 ปีนี้มันทั่วถึงนะครับแล้วก็มันก็ยังรอการผลิบานเท่านั้นนะครับไม่มีอะไรที่มันมาทำลายตรงนี้ไปได้นะครับ คนรุ่นใหม่ก็ดีหรือแม้แต่คนที่เราผ่าน สังคมมาไม่ว่าจะเป็นเสื้อเหลืองเสื้อแดงก็ดีมันสุดท้ายมันจะสรุปร่วมกันนะครับว่าสังคมเรามันต้องการเรื่องความศักดิ์ศรีความมนุษย์ความเท่าเทียมนะครับแล้วก็ผมเชื่อมั่นในคนรุ่นใหม่ด้วยความสัตย์จริงนะครับผมคิดว่าเขาเหล่านั้นเนี่ย หวังดีต่อประเทศชาตินะครับไม่ว่าจะเป็น น้องๆที่ออกมาต่อสู้นะครับเป็นกวินก็ดีไผ่ไหมนะครับลุงหรืออีกคนอื่นๆนะครับรวมทั้งคนที่เป็นทะลุแก๊สหรือทะลุฟ้าเนี่ยทุกคนหวังดีต่อบ้านเมืองนะครับแล้วก็รูปแบบการต่อสู้อาจจะแตกต่างกันไปนะครับแต่ผมคิดว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย เขาจะพิสูจน์ตัวเองนะครับว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันเป็นประโยชน์ต่อบ้านเมืองไม่ใช่เป็นเรื่องประโยชน์ส่วนตัวครับผมคิดว่าต้องดูเป็นเรื่องๆไปนะครับแล้วก็ ไม่อยากให้ทุกคนไม่อยากให้ผู้ใหญ่เนี่ยไปมองที่มันเป็นกระพี้นะครับบางคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องก้าวร้าวรุนแรงอย่าไปมองที่มันเป็นกระพี้ให้มองที่แก่นที่เขานำเสนอนะครับแล้วก็ช่วยกันประคับประคองกันไปอย่ามองคนรุ่นใหม่เป็นศัตรูนะครับคือลูกหลานเราเนี่ยอยู่บ้านมันก็มีการแสดงออกที่มันหลากหลายนะครับแต่ผมคิดว่าความจริงใจของเขาเนี่ยมันจะเป็นเครื่องพิสูจน์ในที่สุดครับจริงๆมันไม่ได้เรื่องซับซ้อนก็คือมีเพื่อนติดคุกแล้วก็ระดมเงินมาประกันตัวนะครับก็เป็นเรื่องที่ตลกดีนะครับแล้วก็อยากฝากกำลังใจไปให้ คณาจารย์ที่อยู่ฝ่ายประชาธิปไตยนะครับที่เอาชื่อตัวเองมาขึ้นเขียงนะครับเพื่อ เป็นกำลังใจแล้วก็ดำเนินการประกันตัวพวกเราทุกคนคือเรื่องนี้มันไม่ได้ซับซ้อนมากนะครับแล้วก็ผมคิดว่ากระบวนการยุติธรรมเองโดยเฉพาะศาลก็จะมองออกว่า เรื่องประกันตัวมันเป็นสิทธิ์นะครับเป็นสิทธิ์แล้วก็เป็นเรื่องที่ต้องทำนะครับไม่ จริงๆเป็นเรื่องตลกด้วยซ้ำที่ไปแจ้งความอย่างนั้นนะครับผมทราบจากนายประกันนะครับว่าไอ้10 กว่าล้านเนี่ยมันเป็นคน 5-6 หมื่นเลยนะคือคนละส่วนใหญ่เป็น112 บาทนะครับก็คือเป็นเงินสัญลักษณ์เข้ามาคือคนที่สนับสนุนเราเนี่ยมันไม่มีข้อกังขาอยู่แล้วนะครับ เป็นเรื่องปกติที่คนที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามเราเขาจะรู้สึกอ้าวไอ้เฮียมีคนเชื่อมันมีคนศรัทธามันเยอะขนาดนี้เหรอผมคิดว่าเขาก็คงมองแค่นั้นแต่ผมคิดว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ความจริงมันจะปรากฏเองว่าไอ้เงินที่เข้ามาสนับสนุนเราเนี่ยมันคือเงินของชาวบ้านจริงๆนะครับบางคน คือไอ้การโอนเนี่ยบางทีมันมีค่าธรรมเนียมมันมีค่าใช้จ่ายครับบางคนโอนมา20 บาท10 กว่าบาทเนี่ยคือมีน้อยเขาก็ช่วยน้อยครับนี่คือสิ่งที่คือผมไม่ได้ต้องการคนที่แสดงออกว่ามาช่วยพวกเราเป็นคนละ10 ล้าน20 ล้านแต่ผมคิดว่าคนตัวเล็กเนี่ยที่มันช่วยประคับประคองกันมานะครับคนที่หาเช้ากินค่ำคนที่เห็นด้วยกับเราน้องๆนิสิตนักศึกษานะครับนักเรียนเนี่ยที่เขาโอนเข้ามาเนี่ยผมคิดว่านั่นเป็นกำลังใจแล้วก็เป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าพวกเราจะต่อสู้ร่วมกันครับ ผมคิดว่าสุดท้ายเนี่ยเรื่องเสรีภาพเรื่องความเสมอภาคเนี่ยหรือศักดิ์ศรีของมนุษย์เนี่ยมันเป็นสัจจะนะครับแล้วก็มันเป็นสิ่งที่มันจะต้องเป็นไปนะครับเราปฏิเสธ โลกที่มันหมุนไปไม่ได้นะครับ การที่คือมันมียุคนึงแหละที่คนที่ออกมาบอกว่าโลกมันกลมมันโดนทำร้ายโดนทุบตีโดนกักขังแต่วันหนึ่งมันจะพิสูจน์ว่าความจริงมันคือยังไงนะครับแล้ววันนี้ผมคิดว่าเราค่อยๆพิสูจน์ไปนะครับวันนี้การที่ศาลอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวเนี่ยถึงขนาดที่ฝ่ายตรงข้ามมากล่าวหาเราเป็นพวกล้มล้างเป็นกบฏเนี่ยแต่ศาลยุติธรรมก็ไม่ได้นำพาเรื่องพวกนั้นนะฮะศาลก็พยายามมองช่องทางที่จะเปิดตัวชั่วคราวนะครับอันไหนที่มัน ยังไม่แน่ใจศาลก็กำหนดเงื่อนไขนะครับซึ่งเราก็จะพิสูจน์ตัวเองต่อไปว่าเงื่อนไขที่ศาลให้มาเนี่ยเราจะปฏิบัติตามนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันในการทำงานการต่อสู้นะครับทั้งคดีก็ดีแล้วก็ทั้งการเคลื่อนไหวก็ดีเนี่ยมันจะควบคู่กันไปนะครับ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV โดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ